ครับผมวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากรถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีรถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็รับชมกันเรื่อยๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีรถ Toyota Vios นะครับมานำเสนอเพื่อนๆบอกเลยว่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับท็อปสุด คันนี้จะเป็นไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ใช่ไมล์เข็มเหมือนรุ่นอื่นๆนะคันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นตัว S นะครับ S ท็อปสุด S Auto นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะเพื่อนๆ ก็จะมีแอร์แบ็กด้านหน้าให้เรียบร้อยนะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็ผมก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ มาถ่ายคลิป ก่อนที่จะเข้าร้านเลย แล้วก็ทดสอบช่วงล่างเลยนะครับ ทีเดียวรวดเดียวจบเลยนะฮะคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวกลับก่อน แล้วก็ทดสอบการเลี้ยวสุดนะครับ อันดับแรกนะครับ รถเก๋งเพลาขับชอบดังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะ คันนี้นะครับเพลาขับเลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ ขวาซ้ายไม่ดังนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก หน้าเดิมท้ายเดิมรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ในปี 2002 2003 2004 2005 ในยุคนั้นนะครับ เป็นช่วงที่ราคาน้ำมันแพงมากนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผมการันตีนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยอุบัติเหตุหนักมาก่อน ไม่เคยตัดต่อ ไม่เคยจมน้ำนะครับ เพื่อนๆ คันนี้สุดมาก รถแต่ละคันเนี่ยที่ผมมาเข้ามารีวิวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แต่คันนี้นะครับ ก็สวยพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันต้องเก็บงานนะ รถมือสองเนี่ยทุกคันเนี่ยมันต้องเก็บงานอยู่แล้วนะเพื่อนๆ หาส่วนน้อยนะครับที่ ซื้อรถมาเนี่ยไม่ได้เก็บงานนะครับ นอกจากว่าผมจะไปตัดจากเต็นท์อะไรเงี้ยไม่ได้เก็บงานเพราะว่าเต็นท์เนี่ยต้องเก็บงานให้เราอยู่แล้วนะครับ ในการตัดรถเข้ามานะครับ มีบางเต็นท์ก็ขายตามสภาพมีบางเต็นท์ตัดให้มาให้ผมเนี่ยก็ ขายมาสวยเลยอะไรเงี้ยแต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่าเข้ามือพ่อค้าแล้วผมจะมาขายให้ลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะราคาที่จะดีดและสูงขึ้นนะครับผมคันนี้นะครับ มันต้องเก็บงานอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมรอบๆรถนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเครื่อง 1.5 VVTi นะครับเพื่อนๆเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่ารถในบรรดาซูลูน่าเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นหยดน้ำนะครับผมก่อนหยดน้ำก็จะเป็นซูลูน่านะโซน่าหยดน้ำนี่แหละโฉมเดียวกันนะเพื่อนๆ แต่ว่า ถ้าเป็นหยดน้ำเนี่ยก็จะเป็นปี 2002 2001 นะปี 2000 ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหยดน้ำแล้วนะครับ ก่อนที่จะเป็น Vios Gen 1 นะครับ คันนี้สุดมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ ว่าเราต้องเก็บอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะรายงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลย เดี๋ยวเราเริ่มจากห้องเครื่องก่อนเลยนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าห้องเครื่องคันนี้นะครับคันหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์พวกนี้หาซื้อไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่รถคันนี้มาแบบตามสภาพนะครับผมก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับว่ารถคันนี้มาแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บงานให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ารถคันนี้ สวย แล้วสภาพมันจะออกมายังไงนะครับเพราะว่าคันนี้หน้าเดิมนะครับผม ส่วนเบ้าโช้คนะครับด้านขวานะครับก็เดิมนะครับสติกเกอร์ยังครบๆอยู่นะครับเพจก็ไม่เคยแกะนะครับเพื่อนๆรอยอาร์ก็ยังสวยนะครับด้านขวานะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับเบ้าหัวโช้คก็ยังเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับไม่เคยไล่ไม่เคยไล่คานมานะครับส่วนแก้มขวานะครับแก้มซ้ายนะครับโทษทีแก้มซ้ายเนี่ยก็จะมีการทำสีมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีรอยเบียดตรงนี้นะครับเนี่ยมีรอยโป๊ตรงนี้มีรอยเคาะนะครับผมก็ต้องไปเก็บงานส่วนฝากระโปรงเนี่ยก็เคยทำสีมาหนึ่งรอบแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะขึ้นเม็ดไข่ปลานะครับผมต้องไปเก็บงานให้ลูกค้านะครับตรงนี้ นะ แล้วก็คันนี้นะครับโดยรวมนะครับก็สภาพเดิมนะครับสวยดูจากด้านหลังมาเนี่ยก็สวยนะครับแต่สีมันซีดนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมก็จะไปปั่นยาให้นะครับ อันนี้เป็นตัว Top S นะครับเพื่อนๆ VVTi นะครับ 1.5 VVTi นะครับบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับมีสเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูรอบตัวรถก่อนนะครับแล้วค่อยดูด้านในรถนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับก็ตามอายุการใช้งานนะครับผมก็ต้องเก็บสีตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บงานตรงนี้นะครับมีรอยแตกนะครับ ผมก็ต้องเก็บงานให้ด้วยนะครับ รถเนี่ยส่วนมากที่เข้ามาเนี่ยผมจะเลือกเป็นสภาพที่เดิมๆคือไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็ไม่เคยอุบัติเหตุไม่เคยตัดต่อไม่เคยจมน้ำนะครับผมจะเลือกในส่วนของ รถแบบนี้นะครับเข้าเต็นท์นะครับ ส่วนฝากระโปรงเนี่ยก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็แผงกันความร้อนเนี่ยเดิมนะครับรถค่อนข้างที่จะสกปรกหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับที่ผ่านการใช้งานมาอยู่แล้วนะครับ โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับของแท้โรงงานนะครับ ส่วนยางนะครับยางนี้พอใช้ได้นะครับผม ยางนี้พอใช้ได้นะครับจริงๆถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับเพราะว่ายางเป็นปี 2017 แล้วแต่นี่คือปี 2021 แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นปีด้วยนะครับจริงๆแล้วอยากให้เปลี่ยนนะครับ บอกเลยว่ารถสวยมากนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะครับด้านในนะครับ ส่วนช่องยางอะไหล่นะครับคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่มีรอยเจาะแก๊สนะครับเพื่อนๆภายในก็มันจะมีการใช้งานนะมันก็สกปรกอยู่แล้วนะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยเหลืองนะครับคันนี้เหลืองผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าผมได้ซื้อไฟมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอช่างว่างเปลี่ยนให้อย่างเดียวคันนี้ฝากระโปรงไม่เคยแกะด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นรถที่น่าใช้มากๆแล้วก็สุดยอดแห่งความอึดแล้วก็ความทนแล้วก็ความประหยัดนะครับเพื่อนๆส่วนหลังคาเนี่ยก็จะมีรอยซีดนะครับเดี๋ยวขัดปั่นยานิดนึงมันก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่ารถเนี่ยจอดตากแดดอย่างเดียวนะครับ ส่วนภายในเนี่ยก็จะมีถุงลมนิรภัยด้านขวาด้านคนขับนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นท็อปสุดนะครับ แล้วก็ไมค์เป็นดิจิตอลนะครับคันนี้นะครับไมค์วิ่งอยู่ 326,000 กิโลนะครับเพื่อนๆส่วนเครื่องเล่นตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามันเสียนะครับเพื่อนๆจอมันเสียแต่เสียงออกอยู่นะครับภาพมันเสีย ผมต้องไป ซ่อมใหม่นะครับเพราะว่ามันมีอาการสั่งก็ตามอายุการใช้งานนะครับ เพราะว่าอันนี้ของเดิมลูกค้าติดมาใหม่นะครับ อ่ะคุ้มมากคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะครับส่วนรถคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับก็อย่างว่านะครับออปชันมันก็มาครบๆนะครับส่วน central lock เนี่ยก็มาจากเดิมโรงงานของ Toyota เลยนะครับแล้วก็จะมีอาการปรับกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับปรับข้างไฟฟ้าซ้ายขวานะครับก็จะมีสวิตช์ไฟไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของโรงงานภายในก็ต้องเก็บเบาะนะครับชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้คือเก็บเบาะ1ชิ้นนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยก็ต้องเก็บเบาะทำความสะอาดนะครับ อันนี้ต้องทำความสะอาดนะครับส่วนเสา A เสา B เนี่ยผมดูแล้วนะครับรอยอาร์คยังครบนะครับคันนี้เป็นรถเดิมนะครับไม่เคยอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ ถ้ารถเคยอุบัติเหตุมาก่อนเนี่ยผมจะไม่ซื้อเข้านะครับเพื่อนๆผมจะไม่ซื้อเข้านะถ้ารถเคยอุบัติเหตุมาก่อนนะฮะ โอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนนะครับคร่าวๆก่อน นะ เดี๋ยวยังไงนะครับฝากติดตามรถคันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็จะดูนะครับว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยมันต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไฟหน้ามันค่อนข้างที่จะเหลืองละ นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเหลืองนะครับต้องเปลี่ยนนะครับ รถสวยมากนะครับโดยรวม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็มีรถให้รีวิวก็คร่าวๆนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีรถสวยๆแล้วก็ได้มี EP ใหม่ๆมาให้เพื่อนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผมยังไงวันนี้นะครับก็ ผมจะเอารถคันนี้นะครับไปบิวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝาก ติดตามนะครับรถคันนี้ด้วยนะครับว่ารถคันนี้จะใช้งบเนี่ยงบประมาณเนี่ย ผมตั้งงบประมาณไว้เนี่ยมันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ